คือความจริงอันนิรันดร์ แค่ฝึกฝน ประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคน ขอแค่เจ้า ย่างเท้าก้าวแรกออกมา
ขอบคุณท่านมาก ความอยากรู้ของท่าน ทำให้เราได้ความรู้ไปด้วย
ข้าคิดอะไรตอนมาที่นี่ แล้วดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ข้ามารับพุทธะกลับไปกบิลพัส แต่ตัวข้ากลับอยากอยู่ที่นี่ อยู่กับท่าน บวชเป็นภิกษุ ท่านจะบวชให้ข้าใช่ไหม
แน่นอน หลังกลับไปถึงกบิลพัส